อ่า
โอเคค่ะอาจารย์หวานมาตลาดหุ้นวันนี้
ครับ
เจ้า
ทิศทางภาพรวมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็เปิดตลาดมาแล้วนะ
อืม เปิดเขียวนะ
เปิดตลาดมาก็บวกได้ถือว่าดีพอสมควรเนาะ
1,440 ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับน่าจะมีลักษณะของแรงซื้อเด้งกลับขึ้นมาก็
ค่ะ
คงจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการด้วยส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ reverse ตามกันกับ ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับนะฮะก็คงจะเป็นในภาพนั้น
อือหือ
เนาะ
ค่ะ
อืม ค่ะค่ะมองกรอบวันนี้เป็นไงบ้างคะ
กรอบของตลาดในวันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กรอบของตลาดในวันนี้ขึ้นมาอย่างวันนี้ขึ้นมาถือว่าก็ค่อนข้างจะ ดูดีดูใช้ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,440 1,440 เป็นตอนกำลัง test อยู่
ค่ะ
อืมค่ะ
support ก็คือ pure technical เลยก็คือยืน 1430 ได้ก็คือเล่นเก็งกำไรกันขึ้นไปอย่างเมื่อวานนี้ก็ตกอกตกใจกันลงไปถึง 1,423 จุด
อืม
ค่ะ
นะครับแต่เขาดีดตัวกลับขึ้นมาปิด ในลักษณะที่เป็นแท่งเทียนโดจิก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีดูใช้ได้
ค่ะ
ตัวเดจิตัวนี้แหละที่ทำให้มีความคาดหวังไว้ว่าถ้าเช้าวันนี้เองเนี่ย บรรยากาศรอบด้านสดใสดีหรือว่าไม่มีอะไรที่เป็น factor ลบเพิ่มขึ้นอีกเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะมีโอกาสที่จะเล่นเก็งกำไรกลับขึ้นไปได้ก็ตีตัวกลับขึ้นไปก็
อืม อืม
take profit ที่แนวต้านแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
พี่หวานแชร์กราฟได้ไหมคะหรือว่าสะดวกไหมเอ่ย
อ่ะ มีอะไรแชร์ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวแชร์ให้เนาะ
โอเคอ่ะในระหว่างที่พี่หวานกำลังกดจะแชร์อะไรก็ตามแต่นะ ตอนนี้อาหรับเนี่ยไม่ค่อย สงบเลยนะภาพการลงทุนจะลุยหรือว่าจะรอคะแนะนำการลงทุนยังไงบ้าง
แชร์กราฟไปแล้วเห็นเนาะ
มาแล้วค่ะ
นะครับ
ขึ้นมาแล้วจ้ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
อยากรู้จังเลยอาหรับตอนนี้
อืม
เราต้องยังไงเราต้องลุยไหมต้องรอหรือจะหลับตามอาไม่ใช่
แป๊บหนึ่งนะ stop sharing แป๊บ
<laughs> นะคะ เดี๋ยวรออาจารย์หวานสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะรู้ถึงแผนการลงทุนแล้วว่าจะวางแผนอย่างไรในวันนี้นะคะนะเดี๋ยวรอสักครู่นะอ่ะใครที่ต้องการคำถามหรือว่าอยากรู้อะไรตอนนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์หวานตอบคำถามนิดนึงนะเดี๋ยวรอแผนการลงทุนก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่วันนี้ดูตลาดแล้วใช่ไหมอาจารย์แม่ดูรู้สึกว่าจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขียวๆเนาะ
เขียวๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ
โอ้โหวันนี้เขียวสดใสมากเลยตอนนี้ที่อยู่ในจอ
อ่า
เอาละ
บอลเนี่ย 1,440.38 จุด
แชร์ สกรีนไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะแชร์มาแล้วค่ะพี่หวาน
ค่ะ มาแล้วค่ะ
ค่ะ
มาแล้วมา
อ่ะ
ได้
ต่อเลยค่ะ
โอเคค่ะพี่หวาน ขึ้นมาแล้ว ช่วงอ่า
ก็คือตัวเซตเนี่ย นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะระหว่างที่รออาจารย์หวาน
ตัว SET Index นี่เราก็จะเห็นภาพตัวเนี้ยเป็น
อ่ะ
doji เห็นไหมแท่งเทียนตัวนี้เป็น doji
ค่ะ
เนี่ย สร้างจุดต่ำใหม่กว่าก็จริงแต่เขาปิดเป็นลักษณะแท่งเทียน doji ที่ไปปิดค่อนข้างจะไปด้านบนหน่อย
ค่ะ
วันนี้ก็เปิดกระโดด ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีแล้วก็
อืม
test แนวต้านที่ 1,440 จุดนะครับถ้าเราตีเส้นออกมาปั๊บมันก็จะได้ประมาณนี้
อือหือ ค่ะ
เห็นภาพเนาะก็ประมาณ
ค่ะ
1,440 1,441 ประมาณแถวๆนี้
อือหือ
ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ชัดเจนว่าเขาอยู่ตรงนี้ไปในขณะที่ตัว บทวิเคราะห์แนวตัว technical section ของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เขียนไว้อยู่พอสมควรนะครับก็ แนวต้านระหว่างวันอยู่ที่1435กับ1440
อือ
ค่ะ
นะครับ
หือ
ค่ะ
ถ้าจะ test ผ่านเนี่ย มันก็ควรจะต้องมี value การซื้อขายที่เยอะสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็คำแนะนำของเราก็คือเน้นยืน1430 ได้เท่านั้นเนาะถ้ายืน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไหวก็เป็น sell signal
อืม
<coughs> แล้วก็ระหว่างวันก็ขึ้นไป test 1,435 1,440 จุดก็ต้องมี volume อ่ะ
ค่ะ
เขาไม่มี volume ก็ น่าจะปรับตัวลดลงไปอีกได้
อือหือ
ในระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะโอเค อาจารย์หวานมีหุ้นแนะนำไหมคะวันนี้ห่อตัวไหนดี
<laughs>
วันนี้หุ้นแนะนำของเราเนาะ ก็เราก็จะแนะนำหุ้นตัว Stock Pick ของเราก็จะเป็นตัว TTB
ค่ะ
ค่ะ
ตามที่โชว์อยู่ตอนนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เรา share screen เห็นภาพใช่ไหมฮะ
เห็นแล้วค่ะชัดเจนค่ะ
ค่ะขึ้นค่ะอาจารย์ขึ้นค่ะ
ขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
Stock Pick ของเราก็เป็น TTB เนาะก็คาดการณ์ในเรื่องราวของตัว เขาเรียกว่า ตัว High Yield สินเชื่อพวกนี้นะครับยังปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับแล้วก็การ
ค่ะ
synergy ของเขาเริ่มมีนัยสำคัญที่ดีขึ้นแล้วก็ประมาณการในเรื่องราว quarter 3นะครับก็น่าจะมีกำไรประมาณ
อือหือ
4.58 พันล้านนะก็บวกขึ้นมา
ค่ะ
4.4% QQ แล้วก็ 23.3% Year on Year นะครับแล้วก็รายได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
1.1% นะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้แล้วก็เพิ่มขึ้น 9.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วไตรมาสเดียวกันกับปีที่แล้ว NIM จะอยู่ที่ 3.2% จากไตรมาสก่อนอยู่ที่
ค่ะ อืม
3.13% ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าตัวเลขมันดีขึ้น นิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ดีขึ้นนิดหนึ่งนะใน quarter 3จริงๆ quarter 3เนี่ยมันเป็น quarter ที่ low season กันนะ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ก็ทำได้ดีขึ้นนิดนึงนี่ถือว่าดีนะดีกว่าที่คาดการณ์กันว่าอยู่ดีพอสมควรนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นคือ
ค่ะ
อืม
สินเชื่อเนี่ยทรงตัวเห็นไหมฮะ Q Q แต่หดตัวลักษณะ 2.2% year on year นะครับก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจที่ลดลงมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ จากสินเชื่อธุรกิจที่ลดลงมานะครับแต่ High Yield เนี่ยสินเชื่อ High Yield ทั้งหลายเนี่ยยังปรับตัวดีขึ้นนะ High Yield ก็อย่างเช่นอย่างด้าน High Purchase ทั้งหลายพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลเหล่านี้ ก็ยังดีอยู่ นะครับคุณภาพสินทรัพย์ของเขาโดยรวมก็ยัง ทรงตัวมี NPL ratio ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ระดับ 2.7% ก็ทำให้ตัว Credit Cost เพิ่มขึ้นมา 128 basis point นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นนะโทษทีนะไม่ใช่ถึง 128 นะครับส่วนค่าธรรมเนียมธุรกิจนายหน้าประกันภัยหดตัวนะพวกค่าธรรมเนียมต่างๆธุรกิจ
ค่ะ
wealth ก็ยังขยายตัวได้ดี คือการบริหาร wealth เนี่ยมันดีขึ้น นะครับนะฮะตรงนี้เราก็แนะนำซื้อที่ราคา Fair Value ไปใช้ของปี 2024 แล้วนะที่1บาท 88 สตางค์นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพนี้ไป
ค่ะ อืม
ส่วนในตัวของ ตัวเทคนิคเดี๋ยวผมกดภาพลงมานิดนึงแล้วกันเนาะ จะได้เห็นกัน
ค่ะ
ตัว TTB อ่ะให้ดูแค่นี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ TTB ประมาณเท่าไหร่แล้วนะ ราคาน่าจะบวกขึ้นเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
TTB ก็ลบเมื่อวานเขาติดลบลงไปแต่เขาก็ค่อนข้างจะดีนะเขามายืน area บริเวณ165 164 ได้ดีพอสมควรก็แนวต้านก็อยู่ที่1บาท70 สตางค์ครับ
อืมตอนนี้ราคาอยู่ที่1บาท67สตางค์ค่ะพี่หวาน
ก็ลดลงมานิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือน่าจะ sideway ยืนประมาณ16กรอบแนวรับจะอยู่ที่165กับ164นะครับแนวต้านจะอยู่ที่1บาท70
ค่ะ
สตางค์ นะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบแถวๆนี้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะ
อ่า
มี
เดี๋ยว มีตัวหนึ่งใช่ไหมคะของพี่หวานเพราะว่าของมีนักลงทุนเนี่ยถามเยอะเหมือนกันค่ะจะได้เข้าไปที่ช่วงของนักลงทุนถามมาค่ะ
คำถามเลยไหม
ได้ครับมีตัวไหนฮะถามได้เลยครับ
ค่ะ อย่าง AP นะคะพี่หวาน AP Property
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอ stop sharing แป๊บ
ได้ค่ะ อ่ะตอนนี้เข้าสู่ช่วงคำถามแล้วนะใคร
เดี๋ยว share screen มา
ค่ะ
เขียนคำถามมารอฟังอาจารย์หวานตอบคำถามได้เลยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่
โอเค
ค่ะ
เข้ามาทักทายกันนะคะในตอนนี้นะ
ตัวอะไรนะครับที่ถามเข้ามา
AP Property ค่ะ AP ค่ะ
Asian Property เนาะ
ค่ะ
คือกลุ่ม property เนี่ยเราต้องมองอย่างนี้ก่อนว่า เรื่องราวของดอกเบี้ยเองเนี่ยทำให้ demand มันชะลอตัวลง
ค่ะ
นะครับเรื่องราวของดอกเบี้ยที่แบบปรับเป็นขาขึ้นมาทำให้ demand ชะลอตัวลงเองแล้วก็ทางด้านธนาคารเองก็เริ่มที่จะมีความเข้มงวดในเรื่องราวของการปล่อยสินเชื่อด้วยส่วนหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นภาพนั้นไปเพราะงั้น
ค่ะ
Asian Property เนี่ยเวลาเขาปรับตัวลดลงมาเองเนี่ย มันก็จะโค้งลงมาเป็นรูปแบบแผงกระทะ นะครับในเบื้องต้นเนี่ย ขออนุญาตตอบเป็น pure technical ไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรารออัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในช่วงเนี้ยเรา ASL เราเนี่ย preview กลุ่มธนาคารออกมา
ค่ะ
ทั้งหมด 7 หลักทรัพย์ไปละนะครับเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม
ครับก็จะเห็นได้ว่า Asian Property เนี่ยจากฐานราคาตรงนี้ที่เป็น triple top เนี่ยเขาโค้งขึ้นไปแล้วก็ลงมาถึงตรงนี้ มันก็จะจบรอบขาลงมาได้ส่วนหนึ่งก็กำลังจะไต่ระดับราคาขาขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้จะมีแนวต้านตรงนี้อยู่ตรงหน่อยหนึ่งก็คือ 11.6 วันนี้ test 11.6 ก็น่าจะ sideway อยู่ระหว่าง 11 บาทกับ 11 บาท 60 ตังค์ครับ
ค่ะ
อืม
ตัวต่อไปค่ะ BJC ล่ะคะ BJC
เบอร์รี่ชูเกอร์นะ
ค่ะ
เบอร์รี่ชูเกอร์นี่ก็ sideway down ลงมาโดยตลอดเลยนะ แล้วก็ ถ้าเรามองภาพอย่างเงี้ย เดี๋ยวตีภาพแคบเข้ามาหน่อย
ค่ะ
จะเห็นภาพเนาะคือเริ่มต้นตรงนี้เขาโค้งลงมาแล้วหลุดลงไปแล้วกลับขึ้นมาได้ไหมประเด็นก็คือตรงนี้เป็น double bottom
อืม
ถูกไหมฮะ double bottom ของเขาอยู่ที่30บาท75สตางค์ถ้าเขาสามารถที่จะ reverse กลับขึ้นมาอยู่ที่ 30.75 ได้เนี่ย
ค่ะ
จะค่อนข้างดูดีเลยแต่เขาพยายามอยู่เหมือนกันนะ เพราะงั้นถ้านักลงทุนที่มีตัวนี้อยู่หรือไม่มีตัวนี้อยู่ฟังอย่างนี้นะจุดตัดสินใจอยู่ที่30บาท75สตางค์
ค่ะ อืม
ถ้าวันไหนเขาปิดสูงกว่าขึ้นไปแล้วมี value การซื้อขายขึ้นมาค่อนข้างจะดีอย่างเงี้ย value การซื้อขายจะน้อยไปสักนิดหนึ่ง เราก็ follow ตามไป หรือว่าเราโฮต่อได้แต่ถ้าสมมุติว่าเขายืน 30.75 ไม่ได้แล้ว value การซื้อขายมันไม่โตอ่ะคุณจะขาย
ค่ะ
30.75 แล้วก็ลงมารอซื้อด้านล่างก็ได้
ค่ะ
นะครับมันก็งั้นใครที่ไม่มีเนี่ยมี2จังหวะแต่ใครที่มีเนี่ยคุณต้องดู
ค่ะ
30.75 เป็นเกณฑ์ตัดสินใจ
อืม
พอจะเข้าใจนะเพราะว่าเขาชนมาแล้ว3แท่งเทียนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
3วันแล้วไม่ยอมผ่านสักทีแล้วก็ value การซื้อขายมันไม่โตขึ้นนะ
อืม
การผ่านตรง neckline ตรง 30.75 มันก็ไปลำบากเดี๋ยวตีเส้นให้ดูเนาะ
ค่ะอีกตัวค่ะพี่
เราเริ่มตีเส้นจาก2จุดนี้ไง
อ่ะ ค่ะได้
ค่ะ
2จุดนี้ถูกไหมไปโอเคเนาะ 30.75 นะ
ค่ะ ขออีกตัวค่ะพี่หวาน
จ้ะ
ครับ
BDMS ค่ะโรงพยาบาลนะ BDMS
BDMS เนี่ยก็คือขาลงมาเหมือนกันนะเขา sideway down ลงมาเรื่อยๆมาแล้วก็เริ่มที่จะ นิ่งละแล้วก็พยายามที่จะไต่ระดับขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญมากนักนะเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ
BDMS เนี่ย เอาตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะจะมี support อยู่ที่ 26 บาท 50 ตังค์ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงติ่งตรงนี้นิดหนึ่งก็คือประมาณ
ค่ะ
26 บาท
ค่ะ
area 26.5 ถึง 26 บาทเนี่ยอันนี้เรามองว่า คืออาจจะมี factor ลบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับ quarter 3เนาะแล้วก็อาจจะปรับตัวลดลงมาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
26.5 กับ 26 เนี่ยน่าจะขานรับกับ factor ลบตรงนั้นไปแล้วแล้วก็น่าจะยืนได้ดี นะครับก็สร้างฐานราคาได้ดีก็โอเคเป็นลักษณะของการตั้งรับ
อือฮึ
support ซะมากกว่านะแล้วก็รอในแง่ของผลประกอบการ
ค่ะ
quarter 3สักนิดหนึ่งถ้าประกาศออกมาแล้วเนี่ยคิดว่าราคาน่าจะทรงตัวอยู่ได้หรือว่าอาจจะมี reverse ขึ้นไปแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ 27.75 ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หวาน
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์หวาน
ค่ะ
โอเค
มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ค่ะสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีค่ะ
ค่ะ